มาปิดท้ายเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แม่หิวเลย
หิวเลยนะฮะก็หลังจากที่ทัวร์จีนน่ะเกิดกระแส
อืม
ปัญหาเรื่องว่าดราม่าเวลามาเที่ยวกับไทยหลายรอบนะมาเสียชีวิตบ้างนะครับ
อืม
มาถูกคนไทยทำร้ายบ้างอะไรพวกนี้นะอุบัติเหตุ
อืม ใช่
ใช่
พอเสียชีวิตกันทีก็เป็นข่าวใหญ่โตที่จีนนะนักท่องเที่ยวจีนก็หายไปนะฮะทัวร์ไทยนี่ก็ลำบากเลยอ่ะผู้ประกอบการไทยนี่ลำบากเลยนะไม่กระทบหมดอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ทุกองคาพยพเลยนะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมต่างๆเนี่ย
อืม
เมื่อวานนี้ครับนะฮะช่วงเย็นๆนะครับที่ทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับเขามีการจัดงาน We Care About You นะครับหรือว่าเราใส่ใจคุณนะครับมีการทำข้าวเหนียวมะม่วงใหญ่ที่สุดในโลกนะครับโดยเชิญนักท่องเที่ยวจีนนะครับเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนะฮะประมาณ 10,000 คนนะครับมาร่วมงานนะครับเพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของประเทศนะฮะแล้วก็
อืม อืม
ยืนยันนะครับแล้วก็ตระหนักต่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
เป็นประธานการจัดเลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วงแก่นักท่องเที่ยวชาวจีน
อืม
นี่ฮะ
ย้ำว่าฟรีนะครับ
นี่ดูรูปนี่ฮะแหมท่านรองประวิตรทำยกไม้ยกมือนะเหมือนเอาจริงเอาจังเลยนะ
อืม
ครับ
นี่ฮะก็ปรากฏว่าไฮไลท์ของงานครับเป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะเขาใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูครับ
อืม
1.5 ตันนะแล้วก็น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้ 6,000 ลูก
โอ้โฮ
นี่ฮะ
อือหือ
ก็ปอกกันเป็นชิ้นเนี่ยฮะ
อืม
6,000 ลูกก็คงจะได้เป็นหลายหมื่นชิ้นอยู่อะแล้วก็ข้าวเหนียวก็นึ่งเป็นข้าวเหนียวมูนนะฮะรวมแล้วน้ำหนักก็ประมาณสัก5
ครับ
ตันได้
ครับ
อืม
แล้วก็มีการลงบันทึกใน Guinness World ด้วยนะครับ
Guinness Book
Guinness World of Record เนี่ยนะว่า
ครับ
ประเทศไทยมีข้าวเหนียวมะม่วงใหญ่ที่สุดในโลกทำลายสถิติเดิมที่ดูไบเขาทำไว้เมื่อปี
อืม
2559 นะครับนี่ฮะนอกจากนี้ครับในงานมีการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนด้วยนะฮะนอกจากมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงที่คนจีนก็ชอบมากเนี่ย
ครับ
คือข้าวเหนียวมะม่วงนี่คือของหวาน
นะ ของหวานแล้วก็คนจีนชอบ
ใช่
ครับ
นะชอบแล้วก็มะม่วงเราอร่อยไงหอมหวานข้าวเหนียวก็อร่อยคนจีนไปทำตามนี่ทำไม่อร่อยเท่าเลยนะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วโต๊ะจีนนี่ผมไปไล่ดูนี่เป็นร้านดังๆนั่นนะครับมา
นี่ฮะ
หัวเจ๊ง้อครัวเลยแบบ
นี่
อืม
มาแบบ
ถูกต้องฮะเนี่ยร้านอาหารทั้งหมด10 อย่างนะฮะอาทิครับแกงเขียวหวานนะฮะผัดเห็ดรวมเห็ดนะฮะขาหมูพะโล้
อืม ครับ อืม
ไส้ใส่ไข่นะฮะปลากระพงทอดน้ำปลานะครับแล้วก็ซี่โครงหมูอบเหล้าแดงนะครับต้มยำกุ้งน้ำข้น
อืม โอ้โฮ อา
กะเพราไก่สับนะฮะ
อือ
ครับ
กะหล่ำปีผัดน้ำปลาใส่กุ้งแห้งทอดพวกนี้นะ
หือ อือหือ
อืม
โอ้โหน่ากินทั้งนั้นน่ะ
แล้วเขาเปิดบอลให้ดูต่อเลยเปล่าครับไทยจีนเมื่อวาน
3 ทุ่มนะแต่เขาเลี้ยงแต่เย็นๆไงไม่รู้เขาจะอยู่ถึงเปล่านะ
ใช่เลี้ยงต่อ
แต่
ผมว่าสักชั่วโมง2
ใช่
ชั่วโมงกินกันเกลี้ยงเลยนะ
อา
แต่งานนี้ถือว่าเป็นบวกนะครับกระแสโซเชียลในนักท่องเที่ยวจีนฮือฮากันมากทุกคนแบบ อยากจะไปอยากจะไปมีคนบอกอยากจะไปฮะ
อืม
นะฮะเรียกว่าเรียกความเป็นบวกกลับมาได้เยอะเลยครับ
ครับ
หมื่นคนนี่ก็แน่นอนที่สุดก็ประมาณสัก1,000โต๊ะอ่ะใหญ่มากอ่ะ
อืม
ข้าวเหนียวมะม่วงนี่เขาเรียกว่าอาหารในฝันเนี่ยเหมือนเราชอบกินอะไรของฝรั่งนะที่เราอยากกินมากๆแล้วหากินยาก
อืม
อะไรอ่ะ สเต็กก็ไม่ยากนะ
มันเป็น
ถ้าเกิดส่วนใหญ่คน
ขนมฝรั่งที่หากินยาก
ญี่ปุ่นนี่เราจะเน้นเรื่องพวกอะไรนะ ซูชิใช่ไหมพวกอะไรพวกนี้
ๆอ่าฮะ
พวกแซลมอนอะไรซาซิมิ
เนี่ยฮะ แล้วคณะทำงานเนี่ยเขาคิดถูกแล้ว
อืม
ที่จัดโต๊ะจีน นะถ้าจัดบุฟเฟ่นี่
ครับ
อาจจะวุ่นวายสักนิด
เออผมไม่ทันคิดใช่ใช่
นะ
ใช่
ถูกต้อง
ต้องจัดโต๊ะจีน
ตัวจีนนี่นั่งกินอยู่กับที่คุณไม่ต้องลุกไปไหนอะมาวาง
ไม่ต้องลุกไปไหน
อืม
เนี่ยฮะแต่ว่า ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะชาวจีนเขาก็น่ารักนะส่วนใหญ่นะน่ารักทุกคนนะ
ครับ
เรียกว่าประทับใจกลับไปกัน
นักท่องเที่ยวจีน
ใช่เห็นว่าสื่อจีนเขาลงข่าวคึกโครมด้วยเมื่อวานใช่
ละ ใช่แง่แง่บวกหมดเลย
นะกลับมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ อืม
รับรองว่าคนไทยนี้ต้อนรับทุกประเทศชาติ
ใช่